นี่คือ D11A ขีปนาวุธหลายลำกล้องฝีมือไทย ที่ถูกพูดถึงในข่าววันนี้ค่ะ พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ร่วมกับกองทัพบก จุดเด่นคือระบบยิงแบบ MLRS ที่สามารถยิงได้ตั้งแต่จรวดระยะใกล้ ไปจนถึงขีปนาวุธนำวิถี Predator Hawk ระยะไกลสูงสุด 300 กิโลเมตร ความแม่นยำสูงและเปลี่ยนแท่นยิงได้เร็ว ทำให้ภารกิจชายแดนพร้อมตอบสนองทันที D11A ติดตั้งบนรถ 6x6 แบบตาตรา ออกแบบเป็นโมดูลาร์ เปลี่ยนพอร์ตยิงได้ภายในไม่กี่นาที รองรับทั้งจรวด 40 กิโลเมตร และขีปนาวุธ 300 กิโลเมตร ล่าสุดผ่านการทดสอบภาคสนามแล้ว และกำลังถูกวางแผนใช้จริงกับภารกิจป้องกันประเทศ นี่คือก้าวสำคัญที่ทำให้เห็นว่าคนไทยสามารถสร้างระบบยิงไกลระดับ 300 กิโลเมตรได้ด้วยตัวเอง เพื่อปกป้องแผ่นดิน และเสริมกำลังชายแดนไทยให้แข็งแกร่งในทุกสถานการณ์ค่ะ